จะบวกเราข้างหน้าเราเห็นเรือปะ เห็นเงาเรือมันไหม
ว้าวไหนวะ
เรือใหญ่เรือใหญ่มาเราเลย
<chuckles> โอ้ยเจอแล้ว
มันน่าจะโบกอยู่ปะ
เอา เอาเลยปะเอาเลยปะ
มันยังไม่ได้อัญเชิญมันทำอยู่มั้งเฮ้ย
เฮ้ยมันเดินเรือมาหน้าเรา
มันยังไม่ได้ทำเบนซ์ถ้ามันทำแล้วมันใจนี่
พี่มันมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเรือมันโหดจังวะทำไมใบมันขาดวะ
เฮ้ย
ถ้ามันทำแล้วเกาะกะโหลกมันจะขึ้นโชว์ข้างบนเลยว่ามันกำลังทำนี่มันยังไม่ได้อัญเชิญนะ
กูไปเปลี่ยนไฟมันก่อนดีกว่าวะ
เดี๋ยวหนูยิงก่อนเลยปะ
ยิงเลย
ไอยเอากระสุนขึ้นมาข้างบนเยอะๆยังอะยังเลยเฮ้ยกล่องสะพายไม่มีกระสุน
แป๊บนึง
เอา
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
ยังไง
แจ็คมึงสอยใบมันนี่เฮ้ยใครเอากระสุนม่วง เตรียมนะ
เฮ้ย
เตรียมสู้เตรียมสู้เตรียมสู้
ยังไงวะ
เตรียมสู้
มันใกล้แล้วเหรอ
โอ้โหมันเดินเรือมาหาเราเลย
ใช่มันเดินเรือมาหาเราเลย
ขวามือเนี่ย
เอ้า เชียละ
เฮ้ย
ใกล้แล้วเห็นเปล่า
แย่แล้ว
เป็นรูปะเนี่ยข้างล่าง
เฮ้ยไฟไหม้ข้างล่าง
ไหนอ่ะ
งวดเอาของเนี่ยฮะ รถเก็บไปแลกกันหน่อยได้ปะ
ได้
ส่งเขาเวล5เฮ้ยเขาดิฟว่ะไอ้เหี้ยเขาน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะกูว่าเฮ้ยดับไฟหน่อยดิ
กูดับแล้วกูดับแล้วเจ
โอเค
หายห่วงหายห่วงมา
เก็บไปได้แล้วเก็บไปได้แล้วใบสองจะเก็บเปล่า
เก็บไปแลก ไม่ต้อง ออกจากนี้ก่อนดีกว่าตรงนี้มันเป็นมองยากอ่ะ
มันจะเอาใช่ไหมสรุปแล้ว
มึงสอยเสาไหม
มันสองสมอเลยเหรอ
มันถอนสมอดิฟเอาเราเลยดูดิน่าจะถอนนะอย่างนั้นอ่ะ
เออเนี่ยมันอยู่กับที่แล้วเนี่ย
ธงเวลห้าบนเรือกูไม่มีอะไรเลยกูไม่มีอะไรเสียแล้วมาเลย
มันถอนอยู่แล้ว เออเรือเราไม่มีเรือเราไม่มีจะเสียไงถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไร เรือมันลายอะไรวะกูขอดูเช็คดิ อ๋อลายคาเคนฮัลโหล
โอ้
ยิงได้ยิงเลยนะ ดีดตัวไปถอนสมอได้ก็ดีดแต่ข้ามี anchor นะให้ข้ายิงหรือเปล่า
ได้
เฉน headshot
ยิงปืนใหญ่ดิ
เฮ้ยมันไม่ถึง
จินเอาปืนใหญ่ยิงเขา over here
โอเวอร์เฮียว่ะมันบอกมาดิสัตว์
เออ เฮ้ยมันห้าวจังวะเจ
เบนขึ้นเลยเบนขึ้นเลย เบนขึ้นเลยเบนขึ้นเลย
เฮ้ยเอ้าแตก
ไม่ได้ว่ะเจ
เฮ้ยไม่นะ
เฮ้ยได้
ได้ดิ ถอน
เฮ้ยกูบัฟไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัส
เฮ้ยน้ำต้องเอาน้ำมา
เฮ้ยเฮ้ย ใครปาระเบิดใครปาระเบิดไฟวะ
โทษว่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเบน
มันติดแง่งตรงข้างหลัง
ดับหน่อยแจ็คไม่รู้ว่าโดนกันพาวหรือเปล่า
ห้องกัปตัน
ไฟไหม้ตรงไหนอีกวะ
ข้างบนข้างบน
ห้องกัปตันปะ
ข้างบนคนขับข้างบนคนขับ
เฮ้ยมันมามันจะเอากูโอ้ยกูแตก ไอ้เหี้ยมันโดดลงน้ำมาเอากูเลยเหรอวะ
มันโดดลงมานี่มันโดดลงมาปาระเบิดไฟใส่เรือเราแต่เรือ
ไอ้เหี้ยเออไม่เห็น
ตรงที่นั่งคนขับตรงที่นั่งคนขับ เอา
ตายนะตายนะตายนะ
น้ำสาด เอาน้ำสาด
มันเป็นนะมาดิวะไอ้สัตว์ไม่เห็น
มันแต่งชุดยังไงวะ
เฮ้ย ตื่นเต้นมา
ไม่ช่องแชทบอกมันเป็น
มันเป็นนะแต่ดูดิเรือมันก็เจ็บอ่ะกูบอกเลยเพิ่งดับไฟเสร็จ
พี่ต้องอยู่เรือแล้ว มาดิ ไม่อยู่ไม่อยู่มันต้องไปคุมเรือคนนึงไม่งั้นจมไม่ได้
ใช่
ถ้าเกิด supply มันพร้อมยังไงก็จมไม่ได้มันอยู่จนเวล5แล้วนะทุกคนถ้าเกิดไม่ไปคุมเรือมันน่ะ
มันอยู่มานานอ่ะ
supply มันเยอะ
มันอยู่มานาน
ของมันเยอะกว่าเราแน่นอนอ่ะ
เยอะกว่าเยอะกว่า
บอกแค่นี้แหละ
ใช่ต้องขึ้นไปคุมเรือมันให้ได้
กูล็อก supply
เดี๋ยวกูเอากล่องครับเดี๋ยวกูเอากล่องกระสุนมาตรงนี้ดีกว่าเจ
ผมว่าผมไหวถ้าเกิดมันไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมไม่น่าติดแง่งเลยนะเว้ยมันติดแง่งแล้วมันจะกดโดดแล้วมันเด้งออกมาเลยอะ
มาแล้วมันมาแล้ว เล่นเป็นเหรอ
จินอยู่เรือไปอะ
เมื่อกี้คือมันโดดลงน้ำมาแล้วปาระเบิดไฟใส่เรือเราเอาระเบิดไฟนวดมันก่อนเนี่ยมันถอนสมองอีกแล้ว
กูจะบัว
ดีดตัวไปก็ได้นะไปคุมคนเลย ถ้าไหวอ่ะ มันเนี่ยมันถอนสมองอีกแล้ว มันถอนสมองมันเล่นแปลกๆอ่ะ ว่าไม่ช่ำเท่าเราหรอก
มันน่าจะรอ เอ้ยมันมาเรือเราปะเนี่ยจินดูดีๆนะจินถ้าเกิด
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเลย
ระเบิดไฟระเบิดไฟระเบิดไฟ
เลย
ระเบิดไฟระเบิดไฟระเบิดไฟแจ็คถอนเสามาให้หน่อยดิ
ฮะ
กูเพิ่มระดับน้ำใส่เรือมันก่อน มึงอะยิงกระสุนถอนเสาอะ
อ๋อเสากระดงมันใช่ไหม
เออมึงถ้าขึ้นเรือมันได้ขึ้นนะเว้ย
ได้
มันมี skin ไฟอะปืนไฟ
โอ้มันไม่เป็นไรหรอก เติมกระสุนดีๆ skin ปืนของคนน่ะเหรอ
ไม่ปืนใหญ่มันอะ skin ไฟ
เลยไป
อ๋อมังกรเหรอเฮ้ยมันจะมาถอนใบมันจะถอนไอ้นี่สมอเราเฮ้ยมันจะถอนใบเราเห็นเปล่า
เดฟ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 
เอาลงมาเนี่ยใบหลังอะหรือไม่ต้อง
มันต้องนิ่งๆหน่อยวะ
มันเอียงเหรอ ปะเรือเลย เรือมันไฟไหม้อยู่เห็นปะ ไม่ต้องเอาลงหรอก
เฮ้ย ยิงมันไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่เหลี่ยมเรายิงได้มันหมดไปแล้วไง
จินคอยป่าลงป่าเรือตามรูอ่ะก็ได้
มันพิมพ์ที่อะไรแย่ไว้สัตว์
คอยซ่อมแซมเรือเออ
เฮ้ยยิงให้มันโดนดิไอ้หนุ่ม เฮ้ยมันล่อนคนมาฮัลโหลมันจะมีคนขึ้นเรือเราฮัลโหล
เฮ้ยมันยิงอะไรมาวะถอนเสาเรือ
เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวดักให้ดักให้
ก็กระสุนถอนเสาไงบอกถอนเสามันให้ได้แจ็ค
โอเคโอเค
มันยิงสเปซสปากก็ยิงกลับขวายิงได้นะ เสาแตกคือจบอ่ะกูบอกให้
มากูใส่กระสุนไอ้นี่ละ ต้องนิ่งระดับหนึ่งไว้เฮีย ยิงมาอีกแกไม่ถึงไอ้หนุ่ม
มันยิง supply กูว่าแน่นจัดอะเบนซ์ยิงเล่นอย่างเงี้ยเชื่อปะ
เออ
แน่นที่เหี้ย
ยิงแบบไม่หวังผลเลย
เออมัน เฮ้ยมันยิงอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ลูกนี้โดนเฮ้ยระวัง
อ๋อ
กูป่าเสานะกูป่าเสานะ
ป่าเลยป่าเสา
โอเค
ไม้ไม้
ไกลเกินว่ะเจ
รอบเรากับรอบมันต่างกันว่ะตอนนี้ ลมส่งเรา น่าจะมีเหลี่ยมอยู่ครับมีปะ
เราเล่นแค่ใบกลางเหรอเจ
เล่นช้าๆจะยิงได้เยอะ
มีเหลี่ยมอยู่แต่มันหวังผลไม่ได้อะมันจะเนี่ย
ๆ
ไกลอ่ะ
เออว่ะเกาะกะโหลกเกิดแล้วเกาะนั้นหายไปแล้วนี่หว่า
เออ ให้มันยิงไปให้มันยิงไปหลอกให้มันกระสุนหมดก่อนเนี่ยให้มันยิงไป กูว่าเล่นไม่เป็นก
โอ้โหดูมันยิงไงู
ว่าเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงยับเลย
อุ้ยโดน
ไปป่าเลย
โดนแล้วเว้ยเพื่อนโดนแล้วมันโดนชั้นบนไม่เป็นไรเฮ้ยเจ
อะไร
ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายจะตายได้ไง
กระสุนโดนที่มึงเมื่อกี้
ป่ากินป่าไปป่าไป
ให้มันยิงไปกระสุนมันเยอะมันยิงไม่หวังผลเลยมันยิงโคตรสเปซสปาเลย
น่าจะแน่น น่าจะคิงห้องนี้ก่อนเรามาเจกูว่านะ เดี๋ยวเราจะกำลับคิงเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอันนั้นอย่ายิงอันนั้นเจ ป้อมนี้กูใส่กระสุนนี่ไว้ยิงไอ้นี่ เฮ้ยมันลงมาเห็นไหมเห็นเงือกเห็นเงือกเห็นเงือกอยู่กลางแม่น้ำคนนึงกลางแม่น้ำคนนึงเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นในน้ำ
ยิงไปยิงไปยิงไป
เรียบเรายิงได้ปะวะตอนเนี้ย ระวังคนในน้ำนะโหลกูเห็นละ เห็นคนในน้ำปะ เนี่ยข้างหน้าเรือเลยทางขวาเนี่ย อุ้ยเหี้ยไม่ยิงโดนกูเลย เสาแตกว่ะ ระวังขึ้นเรือระวังขึ้นเรือ
ว้าไปแล้วว้าไปแล้วว้าไปแล้วว้ากลับไปแล้วว้ากลับไปแล้ว
โอ้มันยิงโดนไอ้นี่ก็บังเหียนเราว่ะ
แต่มันยิงยับอยู่เหมือนกันนะ เข้าได้เลย
เฮ้ยมีคนหนึ่งว่ะ
ได้วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันขึ้นมาแล้วเนี่ยถอนสมอแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
กำสมอไว้กำสมอไว้เออ
เฮ้ยกดผิด
มันคุมทางขึ้นไว้มันคุมทางขึ้นไว้
กูคุมอยู่กูคุมอยู่ มันขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้หรอกไอ้สัตว์
เบนซ์รอก็ได้นะเบนซ์รอขึ้น
มันแตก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 
โอ้ลงไปเอาเลยเหรอ
เออมันแตก
ปล่อยมันยิงให้กระสุนหมดก่อนก็ได้กระสุนมันน่าจะเยอะอยู่อะให้มันยิงไปเยอะเลย เบนซ์รอขึ้นเรือ เรายิงเราขึ้นเรือมันก็ได้ถ้ามันต้องผ่านมันผ่านปะล่ะ
รอขึ้นเรือมันเหรอ น่าจะยากว่ะ
คือถ้ามึงสมองนิ่งๆได้แล้วเรามีเหลี่ยมยิงอ่ะกูเอาใบออกเลยกูเอาใบมันออกหมดเลย
กูจะยิง anchor ใส่อยู่เนี่ย
ไอ้สัตว์
ขึ้นได้เปล่า ถ้าได้ก็ดี ขึ้นแล้วถอนสมอ
น่าจะ
ถอนสมอไปดับ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันทำอยู่
เราไม่ยิงสู้เลยมันไม่สังเกตหรอว่า
เรา safe เราเล่นระยะเอาหวังผลน่ะเราเล่นแบบหวังผลดีกว่ามั้ง
มึงดูกูยิงเม็ดเดียวนะ
โดนไหมโดนไหมตอนนี้โดนไหม เฮ้ย ดักล่วงหน้า โอ้ลูกนี้
ต้องไปขึ้นเรือมันวะเดี๋ยวกูไปเอง
เฮ้ยโดนว่ะ
โดนเอาเร็วเร็วเลย เราได้เหลี่ยมแล้ว
เฮ้ยยิงเฮ้ยยิงแจ็คยิงไปหน่อยดิ
เออแจ็คมึงยิงมึงกัดระยะได้มึงยิงเลย
ขอขึ้นไปหน่อยขอขึ้นไปหน่อย
โดน รัวๆ
ขอขึ้นไปหน่อยขอขึ้นไปหน่อยแจ็คยิงไปหน่อยแจ็คยิงไปหน่อย
ยิงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแจ็คหยุดก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เอาเดี๋ยวดิ เข้าดิเข้าปลายปืนดิ
เข้าแล้วเข้าแล้ว ไม่ถึงว่ะแจ็ค
โดนกูยิงโดนแล้วกูยิงโดนแล้ว
ถึงว่าเบนซ์ถึงพอดีมั้งน่ะ
ไม่ถึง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 
โหโทษว่ะ
ขันนิด เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์
เอาไฟยัดเลย เฮ้ยมันจะยิงจะถอนเสาเราเหรอ กลัวอะไรแม่งมาดิ
เฮ้ยน้ำไหลน้ำรั่วป่ะน่ะ ไม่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 
นี่ไปวะ
ต้องยิงแบบกะอันนี้เว้ย
ดูเด็กมึงดูมึงดอกนะดูดอกนะ
อุ้ยเกือบโดนนะเว้ย
โอ้โหเฮีย
ต้องขึ้นเรือให้ได้วะถ้างั้นอ่ะ
ไม่ถึงอ่ะเมื่อกี้มันไกล มันไกลมันไกลมันไกลไม่ถึงแล้วแหละยิงง่ายไม่ถึงละมันไกลจัดเลย
ไกลไปมันหวังผลไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูขึ้นเรือเดี๋ยวกูแอบขึ้นเรือให้ กูต้องถอดชุดก่อนว่ะไอ้เหี้ยมันเรืองแสงอ่ะ จะเห็นปะวะ เรือง
โอ้ย
ของเรามันเปลืองของแล้วว่ะของเราจะหมดนะเนี่ยไอ้เหี้ยของเรามันน้อยอ่ะ
เมา
ใช่ใช่ของเราน้อย
แก๊ปคุมคนเลยไหมจบวัดกันเนื้อเนื้อเลยไอ้เหี้ยจบเลยเนี่ย
กูมาหน้าเรือมานะ ทันปะวะไอ้เหี้ย
ถึงปะ
ไม่ถึงไม่ถึง มันต้องดีดไปเรื่อยๆอ่ะ วัดยาวอย่างเงี้ยอย่างงี้เราแพ้ supply
โอ้โหโคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ย
มันหยุดยิงแล้ว ค่อยยิงก็ได้
ถ้าจะเอาชัวร์
มันหมดปะวะน่ะ
เรามี anchor ไม่หมดหรอก
มันไม่หมดหรอก
เรามี anchor เรามีเก็บใบเรือเรามีเพิ่มระดับน้ำอ่ะถ้าเรายิงโดน3
ของเราอาจจะหมด
เม็ดเนี่ยคือแบบมันแพ้แน่ แล้วคุมคนให้ได้อ่ะแค่นั้นอ่ะ ยิงได้ยิงนะฮัลโหลกลับขวา
ยังไม่ได้ตอนนี้
เฮ้ยมันจะมามันจะขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้น
ดักไว้ดิ
ขึ้นมาแล้ว
จับไว้จับไว้จับไว้
ฮะ
จับจับจับ
เป็นควยอะไร
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ควยอะไรควยอะไรควยอะไร
เฮ้ยมันถอนเศษฮัลโหลรีบรีบช่วยขึ้นเร็ว ก็สวยครับพี่ ยิงยับเลยว่ะ ไม่ไหวแล้วไอ้สัส
เอ้ย
โอ้โห กูยิงโดนอยู่
กูเก็บใบมันก่อน กูเก็บใบมัน กู anchor กู anchor กู anchor กูหยุดเรือมานะบุกเรือเลยบุกเรือเลยบุกเรือเลย
ว้าวบุกเรือ
เรือมาหยุดแล้วเรือมาหยุดแล้ว anchor แล้ว anchor แล้ว
ยิงไปหน่อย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 แจ็คยิงไปหน่อยแจ็ค
ขึ้นมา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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บุกเรือเบนซ์คุมเรือ จินป่าเรือได้ป่ะจินป่าเรือได้ไหม
โดนรัว
กูจะเพิ่มระดับน้ำนะกูจะเพิ่มระดับน้ำกูเพิ่มระดับน้ำกูเพิ่มระดับน้ำ โอเคโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ด คุมเรือคุมเรือน่าจะใกล้จมแล้วกูเพิ่มระดับน้ำ นวดไปนวดไปนวดไป
โอ้โหเฮ้ยกูแตก
กระสุนเมากระสุนเมา
ไทยนะไทย
ป่าเรือเด้อ
มันจะจมมันจะจมมันจะจมแล้วมันจะจมแล้วไปคุมไปคุมมันจะจมแล้ว
กูซ้อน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 แจ็คยิงไปยิงไป
ไอ้ น้ำเต็มเลย
กูมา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 กำลังปะ กูเพิ่มระดับน้ำไปไง
มันรั่วเยอะมากนะ
จินจินจิน จินซ่อมจินซ่อมจินซ่อม
ทันป่ะทันป่ะทันป่ะ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
จมป่ะ
เฮ้ยเรือเราไอ้นี่เสาพัง
เรือมันจะจมแล้วเรือมันจะจมแล้วเมื่อกี้ท่วมจากชั้นสองแล้วอะ
สามคนอยู่กู สามคนอยู่กู กูตายว่ะมันสี่คนเต็มเลย
เอา
เฮ้ยคนไทย
เชี่ยเมื่อกี้ผมนึกว่าไม่ตายแล้ว
คนไทยคนไทยบอกอย่างกระจอกคนไทยบอกอย่างกระจอกเขาบอกมาเนี่ย
อุ้ยมันด่าเราอย่างกระจอกอ่ะ
คนไทยว่ะ
มันคิดว่าเราเป็นใครวะ
Thank you เอาดิซ่อมเรือก่อนดิ
เฮ้ย
คนไทยคนไทย เรือมันจะจมแล้วเมื่อกี้น่าจะคุมสองว่ะ ยิงได้ป่ะยิงเรื่อยๆได้ป่ะแจ็ค เรือมันยังเอาสมอ
แจ็คเลยแจ็คเลยซ้อมให้แจ็คเลย
มันยังไม่เอาสมอมันยังไม่เอาสมอขึ้น
โอเคโอเคเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิง
นวดเรื่อยๆเลยมันยังไม่เอาสมอขึ้น
เฮ้ยมันซ่อมเสายังไงอะเจ
ดึงใบขึ้นก่อนต้องดึงใบขึ้นก่อน
ว้าวร้อนด้วย
ดึงเสาแรกอ่ะดึงใบแรกอ่ะ
จินยิงเลยจินนวดเลยจินนวดเลย
นวดไปเรื่อยไอ้แจ็คต้องคุมนะต้องผ่านคุมห้ามให้เขาเอาสมอขึ้น
มึงจะให้กูไปคุมมันเหรอหรือไง
เออต้องไปเรื่อยๆเป็นงั้นมันเอาสมอขึ้น
จินแจ็คขอป้อมนี้ขอป้อมนี้แจ็คขอป้อมนี้แจ็คขอป้อมนี้
อ้าว
ยังไงอะเจเอาเสาขึ้นยังไงอะ
FC ครับ FC
เอาใบไง
ไอเจเลี้ยวซ้ายดิ
เดี๋ยวอะไรกูเพิ่งมา
FC ครับผมเซนนะครับ
กลัวยิงไม่ได้
FC ครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ถึงวิถีไอ้เหี้ย
มึงกูเพิ่งมาเกิดเดี๋ยวกูตาย
ออกขวา
เอ้า
มึงเอาใบ
มันอันนั้นแล้วอ่ะ
ยิงดิยิงดิยิงได้ป่ะนี่ต้องเอาเสาแรกขึ้นไงเบนซ์ดึงเสาแรกขึ้น
มันไม่ได้อ่ะ
เออแล้วก็ปะ ยิงเลย
ไอ้เบนซ์ป่ะเบนซ์ป่ะเบนซ์ป่ะ
FC ครับ
เออยิงเลยยิงเลยยิงเลยเออ
มันจะมาเรือเรามันจะมาเรือเรามันจะมาเรือเรา
ดักมันได้ดิ
เอาเลยเอเวน
กูป่าเสาก่อน ดักไว้ดักไว้ยิงได้ยิงยิงได้ยิงยิงได้ยิง
ดักทางขึ้นไว้ดักทางขึ้นไว้ดักทางขึ้นไว้
FC ครับ FC FC โบบาครับ ไม่ใช่ปาร์ตี้
เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
กูรอขึ้นเรือมันนะกูตกเรือว่ะ มันอยู่ข้างล่างเราคนนึงมันอยู่ข้างล่างเราคนนึงจะขึ้นแล้วทางขวา
สมอดูแลดีๆน้องสมอดูแลดีๆ
เดี๋ยวนะเอา
ขึ้นมาแล้วไอ้เบนซ์หลัง
สม อดูแลดีๆ มันแล่นหนีออกไปว่ะ
สมอดูแลดีๆ
ดักไว้ดิเบนซ์ดักไว้ดิ
เออ มันถอนสมอเราตั้งหลายรอบเห็นปะ
เวลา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 
<laughs>
เฮ้ยน้ำรั่วเรือเรารั่วฮัลโหล
กู
จมมาเนี่ยจมมาเนี่ยจมมาเนี่ย
จินตายอ่ะ
จินตายเหรอ
แต่กูวักอยู่กูวักอยู่
จมมาเนี่ยจมมาเนี่ยจมมาเนี่ย
วัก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 แจ็คปากแจ็คปากแจ็คปากวักวัก
เราไม่เล่นตีเต็มไงเราไม่เล่นตีเต็ม
กูป่าเดี๋ยวกูป่าเดี๋ยวกูป่าเดี๋ยวกูป่า
ไอ้เหี้ยเงือกไม่เกิดว่ะ กูกลับเรือไม่ได้ว่ะตอนเนี้ย เฮ้ยเขาแล่นหนีไปแล้ว
เฮ้ย
จินขึ้น
กูวักแจ็คกูวักอยู่กูวักอยู่
จิน เออกูป่าอยู่
เจเจคุบเจจินมาดูจินมาดูเรือเดี๋ยวมัน
เจียน
กูกำลังกลับกูกำลังกลับ
ขึ้นมา
เจียนป่าเรือตรง
กูกำลังกลับ กูกำลังกลับ
เออให้จินปาดเรือดีกว่าแจ็คแจ็คแจ็คมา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 แจ็คขึ้นมาข้างบนแจ็คขึ้นมาข้างบนให้จินปาดไป
กูขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว กูควักกูควักกูควัก
กูมาแล้วกูมาแล้ว
กูเอาสมอขึ้นก่อนนะ
เอาสมอขึ้นดิ มันไปแล้ว
หมดอะดิ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
เอาน้ำที่ควักมาดับไฟเออ
รู้เรื่องเขาไปแล้วเขาไม่มาหรอวะ มาเดี๋ยวรอเลย
ไม่อะมันจะไปเอาปะล่ะ
เขาไปตั้งหลัก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างหลังเรือเรา
ปากดีปากดีซะด้วย
มันต้องมาที่เตรียมถ้าเจอเล่นเป็นๆอ่ะมันต้องแบบเล่นเป็นหมดอ่ะ
อืม
มันแต่งชุดไอ้นี่ชุด
จินช้า
แบบมันแต่งชุดแบบพี่เองหมดเลย ข้างๆทางห้องกัปตันทางซ้ายอ่ะตรงเนี้ยแจ็ค จับไปหน่อย
เอ้ย
โอเค หมดยัง
ใจเย็นๆแหมคนดูก็ใจเย็นดิ
เอาน้ำเอาน้ำไปเอาน้ำไปน้ำไป
เราไม่ได้มาแบบตี้เต็ม ห้องกัปตันห้องกัปตันดับไปหน่อย
มันน่าจะฟาร์ม
ดับยัง
supply ป่ะน่ะ
ไม่ดับ
จะเอามันปะล่ะกูวนกลับไปเอาเลยดีกว่าให้มันจบๆตอนแรกมันจะจมแล้วตอนกูยิงกระสุนธาตุไปอ่ะเบนซ์ตายไง
ใช่ใช่
ต้องคุมสองคนนะมันเรือสี่อ่ะคุมคนเดียวไม่ไหวหรอก ตอนนี้หมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้นี่กูยิงไปหมดแล้วด้วย
มันจะจมแล้วแต่เก็บมันแบบจะจมแล้วอ่ะ
ใช่ค่าเพิ่มระดับน้ำไปไง มันเหวออยู่แหละ
จินจินจินตรงนี้จินต้องออกมาข้างนอกจินตรงนั้นไม่ดับ
เอ้าเหรอ
ต้องเดินอ้อมออกมาครับ
หมดแล้ว วนกลับไปเอาปะล่ะ
กลับเลยกลับเลยไม่เอาไว้ไม่ได้ไอ้เหี้ยปากดีใช่ไหม
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ตลาดจะแพ้นะบอกไว้ก่อน
ไม่เป็นไร
ไหนวะ
จินรอป่าเรืออย่างเดียวก็ได้ถ้าจินบวกไม่
ปากดีเหี้ยไม่ได้มาเต็มทีมเลย
อะไรไม่ทันอ่ะจินช้า
หมดแล้วนี่
หนูไม่ช้า
ข้างบนข้างบนข้างบนยังไม่อยู่ข้างหลังเจอ่ะ
ข้างหลัง
โอ้กำลังไปกำลังไป
ข้างหลัง
กลางใบเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
โอกาสรอบสองมันยากเล่าที่จะหยุดเรือเมื่อกี้โอกาสเดียวของเราเราพลาด
อ้าวมันไปไหนแล้ววะ
ข้างหน้าเรือเรานั่นแหละ ขับไปเลยเดี๋ยวกูขับให้ อยู่ข้างหน้าเรือเรา
สมอดูแลดีๆหน่อยสมอดูแลดีๆหน่อยว่างั้น
อยู่ข้างหน้าเรือเราน่ะ ปกติต้องเสิร์ฟ
คือจินถ้าจินช้าจินมารอดูไอ้นี่ดีกว่า
จินดูแลเรือเลยอะแบบรั่วหรือว่าน้ำรั่วถ้าเกิดไม่
รอดูคน รอดูคนก็ได้
เออรอดูคนขึ้นก็ได้มารอดูตรงเนี้ย
ไหวจริงก็เรียก ช่วยวิทย์น้ำหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้โฟกัสแบบรอแม่งอย่างเดียวไง
ยิงมาละ
ยิงไปไหนวะนะมันยิงมาอะไรวะ
ว่าไม่เก่งหรอกเราแค่แบบพลาดไปนิดนึงเมื่อกี้ มึงถอนเสาอะ
หมดแล้วนี่กระสุนเราแม่งจะหมดแล้วเนี่ยเจ
เออมึงยิงมาเลย
ก็ได้อีกรอบเดียว
มันจะถอนเสาเรา จะถอนเสาจะถอนเสา
โดนไอสัตว์
รั่วนะรั่วรั่วเฮ้ย
ระวังระวังระวังขึ้นเรือ
กูดูอยู่เจ
จินปะเรืออยู่
ป่าเลย
เรือเราก็เร็วอยู่นะ
ขึ้นได้คนจะขึ้นอ่ะ เฮ้ยเรือเราชนนะเนี่ยฮัลโหลเกาะข้างหน้าเนี่ย อ้อมไกลแล้วกัน
กูเก็บใบก่อนก็ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้อ้อมแล้ว
โอเค มันก็วนมานั่นมันจะเอา
เอาเดี๋ยวเอาให้จบเดี๋ยวก็ตัวเหลือกี่นัดอ่ะ
กระสุนเหรอ
ใช่
48 บวกกับ
ทำไมกูได้ยินเสียงอะไรไข่ทอดอะไรวะเนี่ย หรือว่าเสียงมันบั๊กวะ
เสียงน้ำเสียงน้ำกระเซ็นเสียงน้ำกระเซ็น
48 ประมาณ80เจกระสุนละ80เอง
อ๋อ
เออจริงๆ10นัดก็จมไม่เราถ้าคุมเรือได้ถ้าจอดเรือได้อะแต่มัน
ใช่
ยากไอ้ตรงนั้นแหละ เก็บไม้ ตึงเสือกเจอตึงเฉยเลยวันนั้นจะเล่นแบบอันนี้ ที่มันพอเล่นเป็นแหละ
มันคนจีนไอ้เหี้ยบอกมันบอก FC บ้าไม่ได้ FC ปาร์ตี้นรกไอ้เหี้ย
ก็เรื่องของเม่ง
ทำกา
ต้องคอยดีดตัวไปเรือเขาบ้างอ่ะนั่นแหละ
เอา
ใคร
ถ้าเล่นเรือสามคุมง่าย
คือ
คือมันก็ต้องมีคนหนึ่งคอยยิงก็คือต้องเป็นกูมึงก็บังคับเรือ
คือ
เออจีนป่าเรือ
หรือถ้ามึงปล่อยไม่ได้มึงก็ล่อนไปไก่เบนซ์เลยแค่2คนแค่นั้นเอง
ไม่ถ้ากูไปก็คือจิ
แล้วมึงก็เอาอาหารเทพไปเลยเนี่ย
นการเรือไม่ได้ไงถ้าเกิดมันมาจินการเรือไม่ได้
มึงเอาทับ มึงเอาเมทับทีมไปเลยมึงเอาทับทีมไปเลยมันออกขวาไปเจเห็นมั้ยนะกำลังวกกลับมามั้งน่ะ
เออ มาดิ
นั่นเอง
ขอบคุณ subscribe เดือนที่ 2 ด้วยนะบอม
รอลมส่งไหมเนี่ย เอาลมส่งจะได้ปรับ
thank you ปรับเลยก็ได้เมื่อกี้เราเล่นแรงเกิน
มีกระโดดดอนมา
แหม
งานดีใช่ไหมเลยวะ
ประจวบเหมาะจริงกระสุนกูยิงไม่ค่อยมีโถ่
มันก็ไม่เชิงจะเอาเราแล้วนะกูว่า
เอาวนๆตะล่อมตะล่อมอยู่
กระสุนธาตุตะกี้ยิงไปแล้วครับกระสุนธาตุแต่ว่ามันยังไม่จมอ่ะ
พลาด มันจะจมแล้วค่าเพิ่มระดับน้ำมันคือชั้นสองมันท่วมแน่มันก็
เออมันจะจมอ่ะ
ยังไงชั้นสองมันก็ท่วมมันก็
ใช่เมื่อกี้ชั้นสองท่วมแล้วท่วมแบบท่วมเลยอ่ะ
เออเพราะว่าค่ายิงเพิ่มระดับน้ำไงถ้าเราคุมคนได้ก็คือเรียบร้อยแป๊บเดียว จมแบบในแป๊บเดียวอ่ะ
มันใช้ปืนอะไรบ้างวะ
ลูกซองกระดาบ
ลูกซอง เหมือนเราแล้วนะ
เข้าก่อก่อนดีกว่าวะ ไอ้หลาม โอ้ยแดกอะไรเฮียเอ้ย
เฮ้ยเฮีย
ว้าว
ตัวจัดไปละเอ้ยวันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ
ป่าเรือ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 
เขากลับมาแล้วนะ
ไปป่าชั้นล่างยิงไปป่าชั้นล่าง ป่าชั้นบนให้
โอ้ปลาฉลาม
แต่ผมดีดตัวไป ต้องให้เบนซ์ไปอ่ะเพราะผมขับเรือเซียนสุดผมจะไปถึงเรือเขาได้เร็วแล้วก็นวดได้เร็ว ถ้าเบนซ์ขึ้นไปเรือได้แล้วก็ให้แจ็คดีดตามไปเลยถ้างั้นอ่ะ แล้วค่อยว่ากัน
เฮ้ยเมกาไปเรือมันว่ะ
มึงยิงได้ปะ
คนละคำนี่
มึงยิงได้ปะตอนเนี้ย
โอเคไปหนึ่งหาก่อน
ดีดตัวไปดีดตัวไปอ่ะ
ไม่หวังผลว่ะ
ดีดตัวไป
ไม่หวังผลไม่ค่อยอยากยิง ดีดไปได้เนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่
ขึ้น
เออ
หน้ามัน
แล้วขึ้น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 แล้วกูขึ้นแล้วกูอ้าวไอ้เหี้ย
อะไรอะ
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว โอ้
ยิงโดนยิงโดนยิงโดน
ทันนะ
เอาสมอลงก่อนเบนซ์อันดับแรกอะ
ไม่ทันไม่ทันเบนซ์บอกไม่ทัน
ทัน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 
ถอนเลยถอนเลยถอนเลยไอ้แจ็คตามแจ็คตามกูยิงให้มึงตามมึงตามมึงตาม
ให้กูไปกับเบนซ์เหรอ
ดีดตัวเออมึงไปเลยมึงไปเลย
แตงโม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 
สวยสวยสวย
โอ้ใช่แค่
นวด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 แจ็คถอนสมอเราดิถอนสมอเราถอนสมอเราถอนสมอเรา
ไหนหมดวะ
ถอนสมอเราโอเคได้อยู่ได้อยู่ไปไปไปตามไปตามไป
พอแล้ว
มันตายสองนะมันตายสองนะมันตายสองนะ
ตามไป แจ็คไปแจ็คไป
แล้วเดี๋ยว กูจะเอาใบมันออกกูจะเอาใบมันออกเจ
มัน นี่ไม่ได้ไม่นี่มันตายสองมันตายสองมันน่าชุบมันน่าจะชุบมันน่าจะชุบ
กูเอง กูไปเองกูไปเองไอ้เหี้ย
เรือมันไม่มีเรือมันไม่มีเจเรือมันไม่มีแจ็คนวดไปเลยแจ็คนวดไปเลยมันอยู่บนเรือหมดเลยสี่คน
โอเคโอเค ใบหักใบหักแล้วใบหักแล้วมี
เออเออ
สวยสวยสวย
คนอยู่ป้อมปืน
ทำยังไงอ่ะ
มึงฆ่าคนตรงป้อมปืนก่อน ยิงใบมันหักแล้ว
จินจินดูเรือจินดูเรือไปแล้วก็ดูเรือถ้าเกิดเรือรั่วปะแค่นั้นเอง
ตายหนึ่ง
เวยกระจอกไอ้สัตว์
จมปะเจ
ตายสองตายสองตายสองกูฆ่าสอง กูฆ่าสองกูฆ่าสอง
แจ็คยิงไปแจ็คยิงไป
เออกูนวดให้กูนวดให้
กูมากูมากูมาเกิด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 
ต่ำไปไหวเฮียเอ้ย
ตายหมดตายหมดกูฆ่าหมดกูฆ่าหมดกูฆ่าหมด
สวยสวยเจสวยสวยสวย
นวดดินวดดินวดดิ
จมปะจมปะ
ใกล้ละมาคุมมากูมาคุมมากูมาคุมกูฉลามจะกัด
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยแจ็คยิงก่อน
ฉลามกัดฉลามกัดมันฉลามกัดมัน
จมปะ
มาคุมมากูมาคุมมากูมาคุมมากูแจ็คแจ็คยิงไป
แจ็คยิงหน่อยแจ็ค ขอขึ้นก่อนแจ็คขอขึ้นก่อนแจ็คแจ็คหัวขึ้นก่อนแจ็ค
โอเคโอเคมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งจะจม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  ปากดีนะก่อนไอ้สัตว์จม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 ละเรือมันจมละ
เวลาไอ้สัสเวลา
เวยอะไรอ่ะ
ฮะเฟี้ยวเหรอ
ปากดีเหรอทำเฟี้ยวข้าวเหนียวยังติดฟัน
เฟี้ยวเหรอเฮ้ยเฟี้ยวเหรอ
โอ้ย
ไอ้สัตว์นะ
เดี๋ยวปากดีไอ้หนุ่ม
หนุ่มเฟี้ยวเหรอ
เจ๊
มึงเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอไอ้สัตว์
หมอดูให้มันดีหน่อย
เอาหมอดูดีๆหน่อย
สมอดูให้มัน
เออ
แน่ควยอะไร
ดีหน่อย
สาวหมอดูดีๆหน่อย
ควยอะไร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 
ทำเป็นมาสอนครู